สิบสามเมตร ตอนนี้หางแถวไปนู่นละ ไปนู่นละ ไปนู่นละ ไปนู่นละ
ครับขอเชิญนะครับ
จะถึงประตูละ
มอบมาลัยให้กับน้องไรอันนะครับ
ขอบคุณครับ
จากตัวแทน เอฟ ซี ภาคอีสานนะครับผู้ที่หนึ่งครับแม่แต๋วแม่ตุ๋ยนะครับ
ครับ
ผู้ที่สองแม่แอลสารคามแม่ติ๋มสารคามครับมอบได้เลยนะครับ
อ่า
มาเป็นคู่
ครับไม่เป็นไรนะครับอะไรที่ทำได้เลย
เขาไม่นัดกันไว้หรอว่าเป็นคู่อ่ะ
ครับผู้ที่สามแม่ไหมดาวแม่ป๊อปครับผู้ที่สี่แม่ไพรัตน์แม่พัชรินนะครับผู้ที่ห้าแม่เพียรพรน้องหนึ่งนะครับ
เออเขามายืนฝั่งเดียวกันหมด เขาต้องมอบเป็นคู่เลย
ผู้ที่หกแม่ป้อมแม่ครูสมจิตครับผู้ที่เจ็ดแม่แจง
เพราะเขาคล้องทีละเส้นทีละเส้น
แอดอ่อนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซีภาคอีสานทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
สามหมื่นบาทนะคะ
ไม่จะเป็นที่เนี่ย
ทั้งหมดนี้นะคะสามหมื่นนะจ๊ะ
ฮะอย่าคอเคล็ดนะไม่เคล็ดไม่เคล็ด ฮะสองกิโลครึ่ง
ครับแล้วก็มีบอลมาฝากด้วยนะครับบอลจาก
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี อีสานนะครับ วันนัดพบครบสองปีที่อยู่ร่วมจุดศูนย์รวมแห่งความรักสมัครสมาน ด้วยน้ำใจที่ใสเย็นเช่นสายทาน
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ชาวอีสานประสานมือคือพลัง สร้างด้วยรักปักใจมั่นปั้นข้าวเหนียว ที่กลมเกลียวเหนียวแน่นในแผนผัง
ฟองสุดท้ายแล้วค่ะ
จะดำรงคงอยู่คู่คนดัง ด้วยพลังแห่งรักชาว เอฟ ซี
โอ้โห สวยงามมากขอบคุณมากเลยครับ
อ่าเรียนเชิญนะครับเอฟ
ฮะ
ซี อีสานนะครับถ่ายภาพกับน้องไรอันทุกคนเลยนะครับ
ขอวางก่อนนะคะเมื่อยละ
ที่จะทำ
เฉพาะ เอฟซีภาคอีสานนะครับถ่ายภาพรวมนะครับเรียนเชิญครับ
แค่สองโล ครึ่งโล ฮะ ไหว
โอ๊ยไปแม่
หนักแต่ไหว
ป้าขับรถมาไกลปะเนี่ย
อืม
เอฟซีภาคอีสานทุกท่านนะครับ
พร้อมเพชร
เอฟ ซี ภาคอีสานทุกท่านนะครับ
ใช่
สามสี่ชั่วโมงเนาะ
คอไม่เคล็ดหรอกคอหักเลย
ลุงขับเหรอคะ
อืม
ทุกท่านเลยนะครับทุกท่านเอฟซีทุกท่านนะครับวันนี้วันนี้เก็บภาพประทับใจนะครับกับน้องไรอันของเรานะครับ
เหน่งมาด้วยเหรอ
อะไรนะ
เหนื่อยหรือยังขอเสียงให้ไรอันหน่อยครับ
แล้วเขามาส่งไงเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
อืม
ลูกชายแห่งชาตินะครับน้องไรอันกาจบัณฑิตนะครับ
อืม
โอ้
ทุกท่านเลยนะครับทุกท่านเลยครับ
แล้วนี่ใครขับรถมา ขับรถมาเองหรือใครขับมา
อ่า อ่าใช่ไหม คุณแม่ไม่เห็นเลย ยาวกว่าปักเป้านะ อ่า ผมให้ยังไงก็ได้เราทำทำรอบตัวเลย อืม
เชิญนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มอบนะครับสามารถมอบเลยนะครับ
มาครับ รูปประวัติศาสตร์นะฮะ
โอ้โห mini heart ด้วยครับ mini heart
ออกจากกลุ่มเขาหมดยังอ่ะ ก็ไม่ไปถ่ายเขาอ่ะเขาเก็บตังค์ตัวเองด้วยอ่ะ
เอฟ ซี
โอ้ยรถมันเต็ม เห็นข้างหลังเขานั่งกันตั้งสี่คน
โอ้โห น่ารักมากครับ
จะไปทำไม ป้านงป้านกนั่นแหละจะไปทำไม
ไม่ได้ตรงได้เตรียมกันเลย ขอบคุณนะ คิดถึงนะ
ทุ่มหนึ่งนะ
ฮะ รักแม่รักโอ้โหเป็นปานแก้วตาดวงใจ รักแม่
ห้าโมงเย็นมั้งแต่
ไปไหน
สนามบิน
ฮักหลายฮักหลาย
ห้าโมงเย็นสี่โมงครึ่งห้าโมงเย็นอ่ะ
จ้าจ้าจ้า ฮะ อ่า
ขออนุญาตนะครับผู้ออกแบบและผู้จัด
ไปถ่ายที่นู่นแล้ว
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณ
ทำอะไรที่ยาวที่สุดในโลก
ไปกันเยอะอยู่
ขอบคุณครับ
นี้นะครับถ่ายรูป
เขาไปกันเยอะอยู่
ผมอาจจะผมอาจจะก้มไม่ได้นะขอยืน
กับยกหน่อย สองท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> เขาไปกันเยอะอยู่รถตู้แม่อังก็คันหนึ่งแล้ว
แม่ยืนอยู่ข้างหน้า อ่าอย่างนั้นถูกต้อง แม่ถ่ายเห็นหนูด้วยสิ นั่นแหละไม่อย่าอย่าเสยอย่าเสยอย่าเสยเอาลงมาลงมาเอาลงมาเอาลงมาอ่าได้แล้ว แม่หมุนกลับมานิดนึง ใช่ใช่ จ้าจ้า มงกุฎ สิบแปดมงกุฎ สิบเก้ามงกุฎโอ้ยยิ่งใหญ่กว่าสิบแปดอีก
สวยเรียบร้อยสวย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวย แสดงว่าแม่แจ๋วไม่อ้วนขึ้น
ขอบคุณครับ
ผู้จัดผู้จัดทำพวงมาลัยนะครับแม่หทัยรัตน์นะครับ
อ๋อขยับออกได้ใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเอามาให้หนูใส่ไหม
แล้วก็แม่อังคณาผู้ออกแบบนะครับ
เอามาให้หนูใส่ได้แล้ว
แม่ถือแล้วทำไมมือหนูเต็ม
ใส่หลายงานแล้วที่เหลือเอามาให้หนูได้แล้ว
แม่ถ่ายได้หนูถือไป แม่ยื่นไปแม่ส่ง
<laughs> สวยสวย
สวย
เข้าใจแต่งลายด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
พรุ่งนี้ละมั้ง
ใช่ยังไม่เป็น
เมื่อกี้ลงขอบคาง
ว่าทำไมหนูแน่นแน่น ไม่ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
<laughs> นอนที่นี่แหละเดี๋ยวหนูขึ้นห้องแล้ว
นะครับเป็นผู้จัดทำอะไรนะครับและผู้ออกแบบนะครับ
ครับ
เสียงปรบมือให้กับอะไรที่ยาวที่สุดนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะอะไรนะไม่ ไม่ได้เอาไปอยู่นี่
เอ็ดมินออนกับคุณแจงนะครับ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้หอบกระเป๋ากระสอบใหญ่ขึ้นเครื่อง
ครับพี่โอเค
หนักอ่ะ
พรุ่งนี้ค่อยหอบกลับ
แม่จุ๊กแต่เดี๋ยวอังฝากของกลับด้วย
ครับมาอะไรนี่ไปถือกันพี่โลเจงฮะลอยขึ้นฟ้าครับ
มันมีเนี่ย เนี่ยของฝาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มันมีบางอย่าง มันมีบางอย่างที่ต้องกิน
อ่า อ่าปิดท้ายกันด้วยเพลงให้เขา